ขอเรียนเชิญท่านสาธุชน ร่วมมหากุศล สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุ และฟังเทศน์มหาชาติ สิบสาม กัณฑ์ หนึ่งพัน พระคาถา แสดงพระธรรมเทศนานำโดยพระเทพวชิรวาที วัดประยุรวงศาวาส วรวิหาร กรุงเทพมหานคร และคณะ เพื่อน้อมรำลึกพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย บำเพ็ญทานบารมี จัดตั้งโรงทาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์ หรือร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ที่ รองผู้อำนวยการอรุณีมีสัตว์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สอง เจ็ด เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด อาจารย์พร้อมพงษ์ อ๋องสกุล โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก แปด เก้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือสอบถามได้ทางเพจ เฟซบุ๊ก วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง